จังหวัดปทุมธานีขอเป็นทางเลือกใหม่ของคนปทุมธานีเปิดตัวอดีออตสจตุ้ยนพลดัดาแยามวาทีผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์สี่วันที่15พฤษภาคม2567ผู้สื่อข่าวรายงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเปิดตัวนายนพลด,าาดัดาแยมอดีตสจตุ้ยคนดังเมืองปทุมธานี วา่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีขอเป็นทางเลือกใหม่ของคนปทุมธานีเบอร์สี่อย่างเป็นทางการโดยมีทีมงานเข้มแข็งให้การสนับสนุนส่วนประวัติการทํางานของอดีตสจตุ้ยนพดนลลรัตดาแยมว่าทีา่ผู้สมัครนายกองคการบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์ส<ม>ี่เกิดวันที่8ตุลาคม2527ป,ปัจุบันอายุ40ปีเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านประมงและ,กะเกษตรแบบพอเพียง ในปีพศ2555ถึงพศ2563ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางกะดีเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลบางกะดีในการนำเสนอแนะแก้ไขปัญหาร่วมกับทีมงานผู้บริหารเทศบาลตำบลบางกะดีอย่างเต็มความสามารถซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญจึงปฏิทานตัวเองเข้ามาเป็นผู้นำ ท้องถิ่นตั้งแต่พศ2555เป็นต้นมาการศึกษาจบประถมศึกษาโรงเรียนวัดบางกวดีทองจบมัธยมศึกษาต้นโรงเรียนปทุมวิรัยจบมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนคณะราชบรมงปทุมธานีจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยรา,ยราช,ชมงคลสุวรรณภูมิและจบปริญญาโทมหาบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาประมง วิทยาลัยราชมงคลสุวณภูมิตำแหน่งสำคัญในอดีตอดีตเคยเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนคณะราชบรมหลงปทุมธานีอดีตสภาเทศบาลตำบลบางกะดีพศ2 5 5 5ถึงพศ2 5 6 3อดีตประธานกเกษตรรุ่นใหม่ภาคกลาง9จังหวัดคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนคณะราชบรมงปฐุมธานีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี และเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีรางวัลที่ได้รับกรรมการสถานศึกษาคั้นพื้นฐานดีเด่นพศ2 5 6 2รางวัลน,นักพัฒนาท้องถิ่นดีเด่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อการพัฒนายั่งยืนพศ2 5 6 2และรางวัลน,นักพัฒนาท้องที่ดีเด่นและส่งเสริมท่องเที่ยวในยุคที่ท่านประวัติการทำงานพศ2 5 4 9 เรียนจบคณะประมงเรียนในสิ่งที่ชอบเปิดร้านปลาสวยงามเล็กๆที่ตลาดแกนอยุธยาซึ่งปัจจุบันร้านปิ่นฟ้าฟาร์มอยุธยาเป็นร้านที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของภาคกลางหลักการขายคือดูแลเปรียบเสมือนพี่น้องไม่ดีไม่ขายเมื่อปี2555ถึงพศ2563ได้พับเปลือกเป็นสมาชิก สภาเทศบาลตำบลบางกะดีเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลบางกะดีในการเสนอแนะแก้ไขปัญหาร่วมกับผู้บริหารเทศบาลตำบลบางกะดีมีความรู้ความสามารถในพศ2558ก่อตั้งปิ่นฟ้าฟา,ฟาร์มปทุมธานีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงกเกษตรที่สําคัญของจังหวัดปทุมธานีและการทํางานตลาดแบบปากต่อปากหมายความว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าลูกค้าบอกต่อๆกันว่าปิ่นฟ้าฟาร์มและอาหารอร่อย บรรยากาศดีราคาถูกทําให้มีลูกค้ามาอุดหนุนเป็นประจําและสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยการก่อตั้งตลาดชุมชนปิ่นฟ้าฟาร์มให้กเกษตรกรมาขายในฟาร์มฟรีโดยไม่คิดค่าเช่าเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจแบบพอเพียงและให้การใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านนายนพรลดั่ดดาแย้มอดีสจ,อจอตุ้ยว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเบอร์สี่กล่าวเสริมว่าวันนี้เป็นวันดีได้มาเปิดตัวสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นทางเริ่มใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีการได้มาเปิดตัวสมัครเลือกตั้งนายกในครั้งนี้กระผมพร้อมมุ่งมั่นตั้งใจจะมาพัฒนาจังหวัดปทุมธานีให้ดี มีความพร้อมทุกด้านที่จะลงสื่อสึกในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้กระผมฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธาน,นีทั้งเจ็ดอำเภอด้วยนะครับและกระผมจะใช้ความสามารถที่เรียนมาประสบการณ์ต่างๆมาพัฒนาปทุมธาน,นีให้มีความเจริญเทียบเท่ากับจังหวัดอื่นให้ได้ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้นครพดลเนี่ยวันนี้ได้มาสมัครนายกบอบจใช่ไหมฮนะ วันนี้เรามาเนี่ยวันนี้พอมาสมัครแล้วตรงเนี้ยวันนี้ได้เบอร์อะไรครับวันนี้ได้เบอร์สี่ครับผมครับผมแล้ววันนี้มาสมัครในนามของอยู่ในพักสังกัดอะไรไหมครับครับวันนี้อิสระครับผมไม่มีพักตระเมินนะครับก็คือจะเป็นทางเลือกให้กับคนปทุมธานีครับเรามีความมั่นใจขนาดไหนครับตรงนี้ที่ว่าเรามาสมัครริงนายกอบประจอในครั้งนี้ครับครับก็มีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความมุ่งหวังว่าคนจังหวัดปทุมธานีนะครับจะสนใจและก็ให้การสนับสนุนกับ ทางเลือกใหม่ของคนจังหวัดพุมธานีนะครับใครที่ไม่อยากได้การเมืองเดิมๆนะครับหรือว่า,าไม่อยากได้การเมืองแบบเก่าๆก็หันมาเลือกทางเลือกใหม่อย่างผมได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจากประสบการณ์การเป็นสมาชิกสภาเทศบาลส,สภาอบจและก็เป็นเลขานุานนการงค์งการฐานส่วนจังหวัดมาครับก็รับทราบปัญหาดีของคนจังหวัดพุมธานีแต่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดำเนินตามนโยบายที่เราตั้งใจไว้ไม่สามารถขับเคลื่อนเองได้ในตําแหน่งสมาชิก นะครับก็แต่ตำแหน่งนายกเนี่ยผมถึงผมว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถที่จะพัฒนาจังหวัดได้ตัดสินใจได้นะครับก็มีความมุ่งหวังอย่างสูงครับในการที่จะพัฒนาจังหวัดพุทธทานนี้แล้วตรงนี้มีความหนักใจไหมครับในเมื่อคู่ชิงของเราเนี่ยซึ่งเป็นทั้งคนที่เราเคยอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็เป็นอดีตของนายกอบจตรงนี้หลายๆท่านนะครับครับสําหรับ ความหนักใจไหมก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรแม้แต่น้อยนะครับในการสำหรับผมผมมีความเจตนารมในการที่จะนําเสนอนะครับอีกหนึ่งมิติในการนําเสนอนโยบายนะครับถ้าเราไม่ได้ลงเนีย่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้นําเสนอนโยบายใหม่ๆนะครับแต่นโยบายอะไรที่จะนําเสนอก็ต้องติดตามชมต่อต่อไปนะครับเราจะนําเสนอนโยบายให้ฟังเรื่อยๆนะครับสาหรับนายกทั้งสองท่านก็ให้ความรพบนับถือกันอยู่นะครับแต่ว่า ท่านใดเป็นอย่างไรก็ก็ต้องแล้วแต่ประชาชนเลือกตัดสินใจเอาครับตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนให้มาร่วมกันเลือกนายกอบจในครั้งนี้ครับครับก็เป็นโอกาสนะครับแล้วก็เป็นสิสสทธิที่ขั้นพื้นฐานใน,ใน,ใ,นในระบบประชาธิปไตยนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสในการบริหารงบประมาณนะครับหน่ปีนะครับมีงบประมาณถึง1,900กอว่าล้านนะครับสป,ปีเนี่ยเกือบ เกือบเกือบหมื่นล้านเลยนะครับถือว่าถ้าถา้านำงบประมาณไปใช้โดยที่ไม่ตกหลน่นไม่ั่วไหลเลยเนะี่ยผมว่าจะเกิดการนําไปนําไปใช้ให้กับประชาชนได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยที่นโยบายหรือว่าการกระทาของผู้บริหารเป็นสิ่งสาคัญมากในในในมีความจำเป็นที่ประชาชนทุกคนจะต้องออกมาเลือกครับเรามีความมั่นใจขนาดไหนเรามีนโยบายหลักในที่เราจะชูว่าเราจะได้เข้ามาในตําแหน่งตรงนี้ครับคือคือคือส่วนตัวผมเนี่ย สิ่งที่สําคัญเลยก็ผมว่าต้องมีคุณธรรมนะครับคุณธรรมนําการพัฒนานะครับผู้บริหารต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการพัฒนาเนี่ยจะพัฒนาได้เจริญจริงๆเนี่ยเราต้องพัฒนาคนเป็นสาคัญนะครับพัฒนาคนเป็นระดับแรกพัฒนาเมืองตามมาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆตามมาแต่คนเนี่ยต้องพัฒนาเป็นดับแรกไม่ว่าจะเป็นการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่อบรมอาชีพ อบรมทักษะอาชีพนะครับเสริมสร้างนะครับเปร็นปียบเสมือนเนี่ยเราให้เครื่องมือหาปลาเราจะไม่แจกปลาอันนี้เป็นนโยบายที่สำคัญที่ที่เราอยากจะพัฒนาคนในในทุกๆวิติในทุกๆสาขาอาชีพนะครับตั้งแต่เด็กอย่างคนฉลาดนะครับเราสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ผมมั่นใจในตัวผมสารัตแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี